สนุกสุดเหวี่ยงกันไปแล้วสำหรับคอนเสิร์ตใหญ่แห่งปีแกรมมี่ RS ที่เรียกว่าสร้างโมเมนต์แสนประทับใจให้กับแฟนเพลงอย่างมากมาย และติ๊นาคริสติน่าอากีล่าก็เป็นอีกคนที่ได้สร้างโมเมนต์ให้กับแฟนๆได้กรี๊ดกันสนั่นฮอนด้วยการล็อกคอหอมแก้มนักร้องรุ่นน้องออยธนาจนฝ่ายชายต้องออกมาโพสต์ข้อความผมรักเขา และในงานแถลงข่าวเกาเดอร์มาเปิดตัวนวัตกรรม Original Collagen Biostimulator ติ๊นาคริสติน่าได้เล่าโมเมนต์ประทับใจกับคอนเสิร์ตดังกล่าวต่อหน้าสื่อมวลชนที่ถามถึงเรื่องนี้ให้ฟังว่าคอนเสิร์ตแกรมมี่ RS ที่เพิ่งจบไป เป็นคอนเสิร์ตที่ยาวนานที่สุดเท่าที่เคยเล่นมาเป็นการรวมตัวของสองค่ายซึ่งเมื่อ 20-30 ปีที่ผ่านมามันเป็นไปไม่ได้พอมาวันนี้มีความรู้สึกว่าเรื่องดนตรีมันไม่มีพรมแดนเราเป็นคนที่รักดนตรีและเสียงเพลงเหมือนกันเราก็ควรจะทำงานด้วยกันได้พอมาร่วมงานกันน้องๆก็อาจจะมีความเกรงกันบ้างต้องบอกเลยว่าน้องๆน่ารักกันทุกคนเราก็จะอยู่ในห้องของเราแต่พอได้มาร่วมงานกันเขาจะเป็นคนที่อ่อนน้อมกันทุกคนเลยน่ารักมากๆชื่นชมน้องๆทุกคนเลยดีใจที่มีโอกาสได้ร่วมงานกันทุกคนหลายคนชมว่าศิลปินน่าสตัฟกันไว้ทุกคนทุกคนก็ต้องดูแลตัวเองกันนิดนึงทุกคนก็ต้องดูแลสุขภาพถ้าทุกคนทำงานกันอยู่ตรงนี้สำคัญที่สุดคือเราต้องดูแลสุขภาพตัวเองจากข้างในออกกำลังกายมีวินัยเรื่องการกินทุกอย่างมีผลถ้าเราทำมันอย่างต่อเนื่องมันก็ส่งผลมาให้เรามีทุกวันนี้โมเมนต์บนเวทีกับออยธนาที่ล็อกคอหอมแก้มเขา ติ๊นาเป็นตัวแทนของทุกๆคนที่อยากทำเราคือผู้เสียสละออยเองก็ปลื้มเราอยู่แล้วด้วยมีน้องมาบอกเหมือนกันน้องน่ารักมากๆก็แกล้งเขาแหละติ๊นาบอกกับมอดเดี๋ยวพี่ขึ้นเพลงนี้ออยเขาจะอยู่ขอบนอกมอดก็ผลักออยเข้ามาหาพี่ใกล้ๆนิดนึงนะเดี๋ยวพี่จะหอมออยออยร้องเพลงเกือบไม่ถูกไปต่อไม่ได้ตัวเราเขิน พี่ไม่เขินนะก็เห็น feedback อยู่คนส่งมาให้เยอะมากก็บอกไปว่าเขาก็น่ารักน่าหอมหลังเวทีเป็นยังไงบ้างไม่มีอะไรจบบนเวทีถ่ายรูปรวมก่อนกลับบ้านก็ถ่ายรูปคู่กันออยบอกรักเราผ่าน IG Complete แล้วเชื่อว่าคอนเสิร์ตครั้งนี้เหมือนปาร์ตี้สังสรรค์มารวมตัวกันมาทำความรู้จักกระชับสัมพันธไมตรีระหว่างสองค่ายเป็นอะไรที่ดีมากๆทุกคนน่าจะ enjoy กับคอนเสิร์ตครั้งนี้